สวัสดีครับพอลลี่ครับ
จ้า หวัดดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามเพื่อเอาเนาะสำหรับเลขรวมน้อยพอลลี่นะครับ ในวันที่หกพฤษภาคมสองห้าหกแปดเด้อนะครับ ก็ถือว่าว่านในผลงานในสุดยอดนะครับรู้สึกว่าจะเข้าสามตัวถึงสองจุดนะครับ แล้วก็ถึงเข้าสองตัวอีกหลายตำแหน่งเลยนะครับ ก็ถือว่าผลงานแน่นอนเนาะอย่างนี้ข่าว FC ถามมาได้อพอลลี่ว่าขอเลขที่บัญชีพอลลี่แน่
ครับ
เออพ่อได้ส่งค่ากาแฟนะสัตว์เห็นผู้คอมเมนต์เข้ามาอยู่แวบๆวับๆอยู่นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ที่อยากซอยกำลังกินกำลังใจซอยพอลี่นะ
โอ้ แต่ว่าอยากซอยกาแฟซื่อก็ตาซื่นแล้วแหม
อืม เออนะครับ
บ่ทันได้ซิมซื่นแล้ว
เอา เอามาแบบว่าโชว์มาเอามาแบบนั่นไหมนั่นไหมค่ากาแฟไหมที่เขียนให้แล้ว
โอ้
เออ
เออ
อ่ะโชว์ข้าวหนึ่งโชว์ข้าวหนึ่ง
โอ๊ยโอ๊ยเขียนอันเลข
นี่นะครับ
อ่านะครับนี่เด้อ
นี่นะครับ
อ่ะเอาแคปมาจอมาถือดีพอ
ครับ
อ่าเอาลงพอป่ะนะ
เลขที่บัญชี
เอ่อไปโชว์โดนนะครับ เพราะว่า
อ้อ
ทางยูทูบก็บ่อยากให้ลงมาได้เนาะ
ครับ
เฮาก็แคปหน้าจอเอานะครับ เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับ อืมเดี๋ยวมารวยมารวยลงแต่คอมเมนต์ได้นะครับบัญชีมารวยนะครับ อืมผมถามอยู่อยากซอยคาน้ำมันน้ำกันว่านะครับก็ขอบคุณหลายๆที่คิดฮอดมารวยแต่กับพอลี่แม่ตุ้ยเนาะนะครับ
จ้ะ
อืมเอามาโชว์เบิ่งผลงานพอ
ของวันที่ห้าที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ครับ
อืม
โอ้ย เข้าคักตั่ว
เอานะครับ อ่า พอรวยจะเราไปฟังเด้อนะครับ ขอตัวได้แน่นะครับ ขอลาสตาร์ที่สามเด้อพี่น้องลาสตาร์สี่สามกาชาติเจ็ดหกนะครับวีพี่สองเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็มีเจ็ดเก้าอีกนะครับ ยังมีราพัฒนานะพี่น้องเนาะวาดเท้าย้ำกันแล้วว่า ชุดนี้ตรงกันเนี่ยระวังดีๆนะครับสองเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะครับ เขาอีกเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
เข้าสามตัว
นี่แหละพี่น้องเรื่องพอลี่หางเทียมมันเขามันเป็นเขาจุดเดียวนะครับ เขาเลขตัวเดียวอาจเขาหลายตำแหน่งอะไรเนาะพอลี่เนาะ
ครับผม ครับผม
อ้าวนะครับ
ก็ตำแหน่งก็มีบอกอยู่ดอกครับว่า
อืมอืม
ลาว อั่น
อย่าเพิ่งพี่น้องเบิ่ง
ลาวสตาร์ ลาวพัฒนาครับ
นะครับ ชัดแจ้งชัดเจนเลยนะครับด้วยยกช่องเนาะพี่น้องเฮาเนาะเอาบ่ได้อยากสนับสนุนก็ตามนั้นเด้อนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ โชว์บ่โดนแต่ว่าก็พี่น้องเห็นก็แคปหน้าจอนะครับอยากซอยเลยเท่าใดก็ซอยมาเนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับผม
บ่ได้เรียกร้องว่าต้องหลายต้องน้อยนะครับ ตามเฮานะครับ ตามพอดีพอส่งได้นี่แหละ
ครับ
หลายคนมันก็หลายบาทดอกนะครับก็พอได้กินนี่ดอกกาแฟเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือยินข่าวว่าพอลี่ก็พอได้ใส่อยู่ขึ้นเนี่ย
ครับผม ครับผม
ว่าสองเก้ากับสองหกตัวเดียวกันเดียวพอลี่ได้ซื้อวะ
ครับ ครับ
อืมก็เลยได้ใส่เนาะได้สิบบาทบ่ไม่ตุ้ย
สิบบาท
สิบบาทนะครับ
ว่าอยู่ว่ามันมัก
บ่บ่ได้เกินนั้น
มัน มันหมุนตัวเดียว เว้าเรื่องหมุน
เออ พอลี่ก็ว่าโยมักสองเก้านะครับเพิ่นก็ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันว่านั่นพอลี่ก็เลยกลับหัวเอานำ
ครับ ครับ
ก็เลยได้ใส่เนาะนะครับ อืมเพิ่นว่าแม่นเว้าสู่พี่น้องฟังเพิ่นว่าซื้อเด้เพิ่นเว้าเพิ่นก็ซื้อกันนะครับเพิ่นเฮ็ดมา
ได้อยู่กาแฟสองซองใหญ่อยู่
สองช่องไงนะนะครับ อืมนี่แหละครับติดตามพอลี่ไว้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะไม่ตุ้ยเนาะ
จ้า
อืมมีช่องของไม่ตุ้ยช่องหยังก็
ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวัน
นะครับ
ชื่อช่องก็เว้ายากยากเนาะ
เออ
อืมบ่ยากดอกเว้าฟังดู๋ๆก็
แม่ตุ๋ยรวยรายวัน
เดี๋ยวก็คุ้นหูเองดอก
อืมว่ามันลึกปากมันก็ง่ายนะไม่ตุ้ยรวยรายวันมันง่ายเด้
ครับ สำหรับของพ่อลีนี่มันนั่นเด้
อืม
หาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลง
เออนะครับ
เอาเลขพ่อใหญ่ลี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คอมเมนต์นะครับหรือแชร์ไปพี่น้องไว้นำเด้อนะครับหาเพิ่นมักนำนะครับ อืมส่วนมารวยกับมารวยปันโชคนะครับ แล้วก็มารวยช่วยได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาก่อนสิว่าแนวอื่นกับโชคของมื้อนี้พอวันที่หกเขาเนี่ย
ครับ มื้อนี้เอ่อวันที่หกครับ
วันที่หกพฤษภา
อืมนะครับก็มีลาสตาร์เฉพาะกิจกาชาติเด้อนะครับก็มีสามศูนย์เจ็ดสี่เด้อครับ แล้วก็ห้าร่วมห้าน้อยเนี่ยก็ห้าสี่แปดศูนย์เนาะเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดห้าห้าตามนี้เด้อนะครับ อืมชัดเจนนะพอเลยตัดเจนกับตัดเอาเนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับ
พอเลยตัดว่าเก่งกับถ้าเบิ่งมองด้วยกันเป็นตุยเด้อนะครับ อืมแต่ว่าถ้าเฮาไปจับสามตัวให้เนาะพี่น้องเพื่ออยากจับได้หันก็จับใส่ได้เลยเนาะพอลี่
ครับ
ว่าแม่นว่าสิโดดขวบมาหากันเด้ มันแถวให้แถวมันอยู่สังเกตรถอันที่มันออกมันก็ออกแถวเดียวกันมันเด้
ครับแม่นแม่นมันอยู่
มันไปโดดขวมเทิงหาลางลางหาเทิงเด้
แม่นครับ บ่บ่ได้โดดแบบนั้นครับ
เออนะครับหาเขาอยากซื้อสามตัวก็ซื้อในจุดสี่ตัวนั่นล่ะ
ซื้อแม่นครับซื้อในชุดของมัน
สามตัวสี่บนล่างในล่างเขาก็เฮ็ดตามนั้นนะครับมีโชคนะครับฟอรี่นี่ ผลงานนะครับสามเดือนรุดสามมือนะครับเดือนที่สี่กำลังกำลังแลนอยู่แต่ว่าสั้นหลุดทั้งมือนะฟอรี่เนาะ
ครับผมฮอดวันที่หกแล้ว
อืมหกเดือนที่สี่มาหอดวันที่หกท่านหลุดอยู่นะครับ
ครับครับ
ก็ถือว่าสุดยอดได้ลีนะครับสำหรับฟอรี่เอาพี่น้องผู้ใดตัดมาเก่งกับเบิ่งมาเลยกันไม่ตื้อเด้อบัดเนี่ยนะครับเอาไปตื้อเราพี่น้องฟังนะพอเขาตัดตัวใดเนี่ย
จ้า ชุดบนมีสามศูนย์เจ็ด จับคู่ก็สามศูนย์เจ็ดสี่ สามเจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ชุดล่างรวมน้อยก็มีห้าสี่แปดศูนย์จับคู่ให้ก็มีห้าสี่แปดศูนย์ ห้าแปดสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เลขเบิ้ลก็เจ็ดเจ็ดห้าห้าจ้า
อืมตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
บอก FC แคปหน้าจอแน่
อ่าแคปหน้าจอไว้จะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆเด้อนะครับ หรือตัดเก่งก็ตัดเอาเลยเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
อืมเพราะว่าทางนี้เขาก็ตัดให้คร่าวๆเป็นสำหรับผู้คนตัดบ่เป็นเนาะ
ครับ
ผู้ใดตัดเป็นก็จับผู้เอาเด้อนะครับจับ
อันนี้สิมองเห็นภาพง่ายคันเรานี่จับไปนำ
แม่นครับตัวสีแดงน่ะตัวจับไว้เองนะครับ หรือมักเลขเบิ้ลเลขเด่นก็เอาเจ็ดเจ็ดห้าห้านะครับเลขเบิ้ลคือเลขเด่นของพอลี่เนาะ
ครับผม ครับผม
อืมนี่แหละผลงานก็ถือว่าบ่น้อยหน้าต่อยตาทางช่องไหนเนาะ
ครับครับ
แต่พี่น้องไม่เห็นปกคลิปก็จะห้องโอกไปละโอ้ก็เห็นหน้าไล่เถอะอยู่ว่าเด้
ครับนี่เบิ่งใหม่เบิ่งใหม่นี่เลขเด่นมันสิเป็นจั่งซี้เห็นบ่นี่คันเอาเก้ากับเจ็ดไปจับใส่กันมันก็ได้อั่นเป็นของอัน
อ่า อ่า ครับ อ่าก็ได้เก้าเจ็ดอยู่เด้นะครับนี่เห็นว่าสองเก้าเจ็ดจุดบนนะครับ
นั่นเลย ครับ ครับ
นี่สามสี่เห็นไหมครับเนี่ย อืมหกเจ็ดเห็นไหมครับเนี่ย
เลขเบิลมันสิเป็น
เขาก็เบิ่งลักษณะนี้แหละครับอืมถือว่าแน่นอนอีหลีนะครับเนาะ
ครับ คือไปจับใส่กันได้
แม่ตุ้ยขึ้นยากอีกแล้วมื้อนี้หนักกว่าเก่าเด้อแม่ตุ้ยเจ้าเฮ็ดจังไดน้อยได้เห็นหน้าเขาลีเนาะนี่เนาะ
ใส่ไปใส่ร้ายไปหั้นแหล้ว
เออจนว่ามีหม้องสิไว้ว่าติหน้าปกคลิปเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องนะครับผู้ใดติดตามไว้เบิ่งประจำเนาะก็คงสิอืมมีโชคมีชัยกันเด้อดอกสำหรับมักผู้ใดมักฮานอยพ่อรีนะครับ
ครับ
ผู้ใดมักก็สิ มันก็ต้องถูกอยู่แล้วเนาะไล่ไปน้อยนั่นน่ะเพราะว่ามันเข้าหลายหม้อง
ก็มีเทิง เพื่อนบ้านสองหม้องเด้อครับ ฝากไว้อยู่นี่
อืมเล่าก็ถือว่า
น้อยกับลาวพัฒนา
โอเคดอกเขาก็บอกว่าอยู่ดอกว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อนะครับกับของเอาให้บ่มักน้ำพอลี่เนาะ
ครับมั้ง
แต่ว่าพอลี่ก็ชี้ชัดเลยเด้อว่าว่ามักสองเก้า
แม่น
เออ
ว่ามัก29ก็เลยว่า บ๊ะ มันเคยหมุนกลับนะ เอาซะเถาะเว้ยเนาะ
อืมเอาสองเอาสองหกน้ำแนงสิก็เลยได้โชคเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับก่อนสิจบก็อ่ะขอเบิ่งอีกทีหนึงนะครับสำหรับเลขตัดให้นะครับ ตามนี้เด้อนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ชุดบนก็มีสามสามศูนย์เจ็ดสี่นะครับ ตัดให้กับสามศูนย์เจ็ดสี่สามเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดเด้อครับ ส่วนรวมน้อยนะครับ มีหาสี่แปดศูนย์นะครับ ตัดให้หาสี่แปดศูนย์นะครับหาแปดสี่ศูนย์หาศูนย์เลขบนเจ็ดเจ็ดหาหาเด้อนะครับ ตามนี้นะครับผู้ใดมีโชคมีชัยก็สนับสนุนคาชากาแฟพอลี่เลยเด้อนะครับอืมเอาเลยก็ว่าเป็นสะพานบุญของเพิ่นคือเก่าล่ะนะครับให้ได้กินกาแฟ FC เพิ่นว่าห่างสิซื้อนางสิบ้านนางสิหาเลขแม่นกว่าเก่าเนาะพอลี่นะ
ครับผม ครับ
อ่ะโชว์บัญชีเทียหนึงพออ่านะครับ อ่าบ่ต้องโชว์โดนเนาะโชว์
ครับผม
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องนะครับ อืมเห็นกับแคปหน้าจอนะครับอ้าวเอาลงเลยพอนะครับ
ครับ
บ่โชว์โดนนะครับ
อันนี้เป็นของ อั่น
อืม
ของแม่บ้านของพ่อลีอันเดียวกันครับ
อ่านะครับเรียกบัญชีแม่บ้านก่อนเด้อนะแม่ตุ้ยนี่ล่ะแคปหน้าจอแล้วก็เพื่ออยากสนับสนุนพอลี่ก็ติดต่อมานะพอลี่เนาะนะครับหรือ
ครับ ครับ
หรือสิโอนมาเลยก็ได้นะครับนั่นล่ะเรียกบัญชีนะครับ ส่วนของหมอรวยนี่เพื่ออยากซอยการน้ำมันหมอรถหมอรวยก็ใต้คอมเมนต์เด้อนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ให้นะครับอ้าวนั่นล่ะขอบคุณหลายๆติดตามเราชมสวัสดีครับ